วันนี้ผมจะพาคุณมารู้จักกับ Fingerprint นะครับ หรือ Finger Scan การสแกนลายนิ้วมือนะครับ บน ZenFone 3 ซึ่งรุ่นที่ผมทดสอบเนี่ยก็เป็นสี Sapphire Black ซึ่งมี RAM 4 กิกแล้วก็หน่วยความจำ 64 กิก ตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นก็คือว่า ตัว Finger Scan เนี่ยสามารถที่จะปลดล็อกหน้าจอภายในเวลา 0.2 วินาทีนะครับ เนี่ยเปิดเร็วมากนะครับ เราไปดูการตั้งค่ากัน นะเราเข้าไปที่ตัว Fingerprint ก่อน แล้วก็ตัว Fingerprint เนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าได้ว่าจะให้เปิดกล้องได้หรือจะให้ถ่ายรูปนะครับ เวลาเราเซลฟี่แล้วก็ มือเรากดไปถ่ายรูปบนหน้าจอไม่สะดวก ก็จะทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น โดยเราสามารถที่จะ manage หรือว่าจัดการตัว Finger Scan นะครับ ผมจัดการไป2นิ้วมือ นิ้วชี้ขวา นะครับ สามารถที่จะตั้งค่าตัว Fingerprint โดยที่จะเอา ส่วนต่างๆของนิ้วเนี่ยวางทาบไปกับตัว Fingerprint หลังกล้อง เพื่อที่จะให้สามารถที่จะ จดจำลายนิ้วมือเราได้ แม่นยำมากขึ้น โอเค เราใช้นิ้วชี้ไปหมดละ2นิ้วนะฮะอันนี้สาธิตด้วยนิ้วกลางเพิ่มเติม แต่ว่าจริงๆเวลาใช้งานก็ถนัดนิ้วชี้มากกว่า เราก็จัดการการใช้งานต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ gesture ต่างๆ motion gesture ก็คือว่าการจัดการ ตัว gesture นะครับ ว่าจะให้ ใช้งาน มือเดียว ได้ แล้วก็อันนี้ก็คือเหมือนกับว่า เวลาเราถือมือถือแนวตั้ง แล้วก็ อยู่ในโหมดแนวตั้งเนี่ย ก็ ทำให้สามารถที่จะ จัดการการทำงานต่างๆได้ เราไปดูtutorial กัน อันนี้ flip down นะฮะ เวลามีเสียงนะก็จะทำให้มัน เสียงเงียบลง แล้วก็อันนี้ก็คือ hand up นะฮะ ฮัลโหลได้เลยนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องกด รับสายเลย แค่เอา มือถือยกขึ้นมาแล้ววางแนบหู มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็น motion ที่ทำให้เราใช้งานได้สะดวกขึ้น นะฮะตัว Fingerprint นะครับทำให้ดูอีกทีหนึ่งก็ ปิดนะครับ แล้วก็เอานิ้วทาบตรง Finger scan นะครับปุ๊บปลดล็อกหน้าจอได้เลยนะฮะจากปกติที่ต้องทำอย่างนี้ เปิดปุ๊บ สไลด์ปุ๊บนะเราก็ต้องมาใส่อย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยสะดวกมาก วางภาพปุ๊บเปิดหน้าจอได้เลย ขอบคุณครับ